สวัสดีอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีผู้ฟังทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิชา สุขสุเมฆวันนี้มานำเสนอวิจัยเรื่อง คติชนเกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงที่ปรากฏในสังคมไทยร่วมสมัย โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ค่ะ เรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงปรากฏความเชื่อของคนไทยในปัจจุบันอย่างเป็นรูปธรรมที่วัดมหาบุตร คติชนต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงนับเป็นสื่อที่มีพลังในการถ่ายทอดความคิด ความเชื่อของคนท้องถิ่น ผู้วิจัยเห็นว่าคติชนเกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงที่ปรากฏในสังคมไทยร่วมสมัย เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ เพราะว่ามีการนำเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงมาดัดแปลงในหลายรูปแบบ และยังเป็นเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมเสมอมา วัตถุประสงค์นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาคติชนเกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงที่ปรากฏในสังคมไทยร่วมสมัย ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาวิธีคิดในการสืบทอดและสร้างสรรค์เรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนง ข้อมูลภาคสนามนะคะ ข้อมูลภาคสนามที่เอามาประกอบการศึกษาในครั้งนี้ ได้แก่ บริเวณสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนง เช่น วัดมหาบุตร ศาลแม่นาค วัดระฆัง ที่ได้จากการสัมภาษณ์และการสังเกตค่ะ ขอบเขตด้านเอกสารและสื่อต่างๆนะคะ แบ่งเป็น 3 เอกสารด้วยกัน เอกสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้าน เอกสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคติชนวิทยา และเอกสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อค่ะ ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ ศึกษาตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ดังนี้ค่ะ วิธีการดำเนินวิจัยนะคะ 1. ขั้นสำรวจข้อมูลภาคสนามและข้อมูลเอกสาร ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คือขั้นรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 ขั้นสรุปผล อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ และข้อที่ 4 นะคะ ขั้นรายงานผลการวิจัยค่ะ ผลการศึกษานะคะ คติชนเกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงพบ 5 ประเภท ได้แก่ คติชนประเภทถ้อยคำ คติชนประเภทการแสดง คติชนประเภทประเพณีพิธีกรรม คติชนประเภทวัตถุ และคติชนประเภทสื่อใหม่ค่ะ ประเภทถ้อยคำในด้านชื่อสถานที่นะคะ สามารถแบ่งเป็น2ลักษณะ คือ ชื่อสถานที่ที่ปรากฏในเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนง เช่น วัดมหาบุตร คลองมหานาค คลองพระโขนง เป็นต้น และชื่อสถานที่ที่ได้รับอิทธิพลจากเรื่องเล่าแม่นาคพระโขนง เช่น เรือนไทยแม่นาค สวนสนุกแม่นาค เป็นต้นค่ะ คติชนประเภทถ้อยคำในด้านเรื่องเล่าสำนวนต่างๆ โดยผู้วิจัยได้สัมภาษณ์เรื่องเล่าจากผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อแม่นาค บริเวณวัดมหาบุตรจำนวน 15 เรื่องเล่า ผู้วิจัยสรุปเรื่องเล่าตามเนื้อหาสามารถแบ่งเป็น2สำนวนใหญ่ ได้แก่ สำนวนที่กล่าวถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และสำนวนที่ไม่ได้กล่าวถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คติชนประเภทถ้อยคำในด้านปริศนาคำทายนะคะ พบปริศนาคำทายเกี่ยวกับแม่นาคจำนวน 6 สำนวน ดังตัวอย่าง บทกลอนข้างต้นนะคะ เป็นปริศนาคำหมีพ้องหน้า คำตอบของปริศนาจะพ้องคำหน้าทั้งหมด ได้แก่คำว่าแม่ค่ะ คติชนประเภทถ้อยคำในด้านเพลงกล่อมเด็กนะคะ มีชุมชนที่ได้จัดการประกวดร้องเพลงกล่อมเด็ก1ชุมชน ได้แก่ ชุมชนวิทย์ไมตรี โดยได้รับอิทธิพลมาจากเหตุการณ์ตอนหนึ่งในเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนง ตอนนางนาคกล่อมลูกนอน โดยเพลงกล่อมเด็กที่พบ เช่น เพลงวัดโบสถ์ เพลงปลายเป ซึ่งบทเพลงเหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจากบทเพลงในภาพยนตร์ และผู้คนเชื่อกันว่าเป็นเพลงที่แม่นาคกล่อมลูก จึงนำมาใช้ในการประกวดค่ะ คติชนประเภทการแสดงนะคะ โดยมีการนำเรื่องเล่ามาสร้างสรรค์ให้อยู่ในรูปแบบการแสดง แบ่งเป็นลิเกสมัยใหม่ เช่น ลิเกคณะนิรันดร์อภิวันท์อัญชลี และการแสดงประเภทละครเวที เช่น แม่นาคพระโขนงเดอะมิวสิคอล เป็นต้น คติชนประเภทประเพณีพิธีกรรม เช่น ประเพณีทำบุญที่ศาลแม่นาค ในทุกวันที่ 20 ของทุกเดือน ทางวัดมีการจัดพิธีสวดอภิธรรม เพื่อเสริมบารมีให้แก่แม่นาค แต่เนื่องด้วยในสถานการณ์โควิด -19 ทางวัดเลยเหลือจัดแค่ปีละ2 ครั้ง คือช่วงเดือนมกราคม และช่วงเดือนสิงหาคม และการแก้บนส่วนใหญ่ ผู้คนจะมาบนบานในด้านความรักและการเกณฑ์ทหาร ส่วนสิ่งของที่นิยมนำมาแก้บน เช่น ชุดไทยเป็นต้นค่ะ คติชนประเภทวัตถุนะคะ แบ่งได้เป็นรูปเคารพและวัตถุมงคล เช่น รูปเคารพแม่นาคพระโขนง รูปปั้นแม่นาคพระโขนง เหรียญแม่นาคพระโขนง ลูกอมคายแม่นาคพระโขนง ถ้าผู้ใดครอบครองหรือมากราบไหว้นั้น ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความรักเป็นหลัก ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่นาคเป็นตัวแทนของความรัก คติชนประเภทสื่อใหม่นะคะ แบ่งเป็นสื่อโฆษณาพบ 7 สื่อ ละครโทรทัศน์พบ 9 เรื่อง ภาพยนตร์พบ 24 เรื่อง และบทเพลงร่วมสมัยพบ 10 บทเพลงค่ะ ค่ะ ผลการศึกษาข้อที่ 2 นะคะ วิเคราะห์วิธีคิดในการสืบทอดและสร้างสรรค์ โดยมีหัวข้อดังนี้ค่ะ การนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์ การนำเรื่องเล่าบางส่วนมาสร้างสรรค์ การเพิ่มเหตุการณ์ใหม่ แต่ยังคงอานุภาพแม่นาคในฐานะตัวเอก การนำเรื่องเล่ามาสร้างเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ การนำเรื่องเล่ามาสร้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์ โดยการนำวิธีการคงอานุภาพหลักของเหตุการณ์ที่ยังคงปรากฏในสื่อต่างๆ เช่น การนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์กับละครโทรทัศน์ การนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์กับภาพยนตร์ การนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์กับการแสดงเป็นต้นค่ะ การนำเรื่องเล่าบางส่วนมาสร้างสรรค์ ได้แก่ การนำอานุภาพตัวละครมาสร้างสรรค์ การนำอานุภาพสิ่งของมาสร้างสรรค์ การนำเหตุการณ์บางช่วงตอนมาสร้างสรรค์ เช่น การนำอานุภาพสิ่งของมาสร้างสรรค์เป็นห่อหมกหม้อแม่นาค และการนำมะนาวมาจัดทำในรูปแบบเกมโชว์ค่ะ การเพิ่มเหตุการณ์ใหม่ แต่ยังคงอานุภาพแม่นาคในฐานะตัวเอก เช่น ภาพยนตร์ม.6 อับ 5 ปากหมาท้าแม่นาค โดยผู้สร้างนำเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นาคพระโขนงมาจัดทำในรูปแบบของภาพจำ เนื่องจากตัวละครเป็นเด็กมัธยมที่ได้รับรู้เรื่องราวของแม่นาคมาพอสมควร จึงได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยที่แม่นาคยังมีชีวิตอยู่ ทำให้เด็กมัธยมเหล่านั้นทราบถึงความรักของแม่นาคที่มีต่อพ่อมากด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันไปเชื่อมโยงกับตัวละครแม่นาคซึ่งเป็นตัวเอกในเรื่องเล่า การนำเรื่องเล่ามาสร้างเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น วัดมหาบุตร วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ศาลแม่นาค เป็นต้นค่ะ การนำเรื่องเล่ามาสร้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการสร้างรูปเคารพและวัตถุมงคล เพื่อประดิษฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆ เช่น รูปภาพแม่นาคพระโขนงที่วัดมหาบุตร สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร อภิปรายผลการศึกษา จากการศึกษาพบคติชนเกี่ยวกับเรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นากพระโขนงในสังคมไทยร่วมสมัย พบอยู่ในรูปแบบสื่อใหม่ ประเภทภาพยนตร์มากที่สุด เนื่องจากผู้ผลิตพยายามทำให้เรื่องเล่าแม่นากพระโขนงที่เคยเป็นเรื่องเล่าประจำถิ่น กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนในสังคม โดยการสร้างในบริบทใหม่ ให้เข้ากับบริบททางสังคมในปัจจุบัน การสืบทอดและการสร้างสรรค์เรื่องเล่า พบว่ามีการนำเรื่องเล่าทั้งเรื่องมาสร้างสรรค์มากที่สุด เนื่องจากผู้ผลิตต้องการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบคงอนุภาคเดิม แต่ปรับเนื้อหาโดยการสอดแทรกมุกตลกเข้าไป จากเดิมที่เน้นความน่ากลัวของแม่นาค ปรับรูปแบบเพื่อลดความตึงเครียดค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อที่ 1 ควรศึกษาอิทธิพลของแม่นาคที่ส่งผลต่อความเชื่อของคนไทย เพื่อได้ทราบอิทธิพลของความเชื่อเกี่ยวกับแม่นาคในเรื่องใดบ้าง ข้อที่ 2 ควรศึกษาคติชนและวิธีการสืบทอดในเรื่องเล่าอื่นๆ ว่าพบคติชนและวิธีการสืบทอดในบริบทใดบ้าง เรื่องเล่าถูกปรับบทบาทหน้าที่ให้เป็นส่วนประกอบของสื่อ และถูกนำเสนอผ่านสื่อสมัยใหม่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการปรับตัวให้เหมาะสมกับยุคสมัยสังคมสภาวะแวดล้อม อันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เรื่องเล่าพื้นบ้านแม่นากพระโขนง รวมถึงข้อมูลคติชนประเภทต่างๆ สามารถดำรงอยู่และไม่สูญหายไปจากสังคม ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ